ซ่อมแอมนะครับ วี ยู ค้างนะครับนะ CLE นะครับ แข่งกันกับช่างตีมีดแล้วผม <laughs> สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะเอาเราไปดูกันนะครับ มันค้างเนี่ยมันค้างแสดงว่าทรานซิสเตอร์มันพังไปแล้วนะครับนะ จัดไปนะครับ ฝุ่นเยอะเลยปัดฝุ่นออกเปลี่ยน R ตัวดำๆออกเปลี่ยนทรานซิสเตอร์สองตัวนี้ออกดังแน่ๆครับเครื่องนี้ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายวงจรมันง่ายๆนิดเดียวเอง <laughs> ฝุ่นออกเป็นแบบนี้ เป่าฝุ่นออกเป็นแบบนี้นะครับ ตัวต้านทานมีการสกรีนเบอร์บอกเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในบอร์ดนี้นะครับ ถ้าดูไม่ได้ถ้าดูไม่ชัดเจนดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในแบบนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นตัวเล็กแบบนี้ ซิงค์ระบายความร้อนแยกต่างหากนะครับนะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องมีแผ่นป้องกันการช็อตลงแท่น เพราะว่า ซิงค์ระบายความร้อนแยกต่างหากนะครับนะ ไม่ ไม่ถึงกันนะครับตัวนี้ นะครับ เลยไม่จำเป็นต้องมีแผ่นระบายแผ่นป้องกันการช็อตนะครับ ทรานซิสเตอร์เป็นสองเบอร์นะครับ ที พี สี่หนึ่ง กับ ที พี สี่สอง นะครับ ตัวใดเป็น เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ซี หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มกับ สองร้อยยี่สิบ โอห์มขาดไปนะครับ สองสองศูนย์ อาร์ นั่นนะครับ สองร้อยยี่สิบ โอห์มกับ หนึ่งร้อย อาร์ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้นะ เผื่อของเพื่อนท่านใดนะครับ มันไหม้ลงไปตรงแผ่นวงจร แล้วก็มองไม่เห็นในส่วนของการสกรีนนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากมาย เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันก็มีเหมือนกันนะ เราก็ลองไล่วงจรดูนะครับ เราก็จะได้เห็นในส่วนที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับ เพื่อนครับ นี่เห็นไหม นะครับ ร้อยโอห์ม สองร้อยยี่สิบ โอห์มอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่อยู่ด้านนี้นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ เพื่อนลองดูนะ เออเห็นไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ สิงระบายความร้อนมันไม่ต่อเชื่อมกันนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องไปเอาอะไรไปต่อเชื่อมกันนะครับ มันติดกาวไว้นะครับเพื่อนครับ ที พี สี่หนึ่ง ที พี สี่สอง นะครับ เบอร์แทนก็จะเป็น ที พี สามหนึ่ง ที พี สามสอง ได้นะครับนะ แทนกันได้ หรือจะใช้ตัวใหญ่ขึ้นมากกว่านั้นก็คงจะไม่จำเป็น เพราะว่าหม้อแปลงเขาเอามันเล็กแค่นี้เองนะ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด โวลต์นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับนะ ถ้าอยากเพิ่มหม้อแปลง modify อะไรต่างๆ ผมว่าก็ไม่ต้องไปทำมันครับ มันยาก มันหายากอุปกรณ์นะครับ ก็ใช้อันเดิมมันนี่แหละ ซ่อมให้มันดังก็พอแล้วนะครับนะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะตัวต้านทานจำกัดกระแสในส่วนของ อาร์ อี ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีเขาไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เลย นะครับ เพื่อนเลยสังเกตเห็นไหมว่า สังเกตไม่เห็นว่ามันจะมีตัวต้านทานตัวใหญ่ที่ อาร์ อี นะครับ ไม่มีนะครับตัวนี้ วงจรง่ายมากนะครับ ไอ ซี ที่เห็นคือ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ วงจรเหมือน เจ็ดสี่หนึ่ง เลยต่างอุปกรณ์แค่นิดเดียวนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับวงจรเหมือนเจ็ดสี่หนึ่งทั่วไปเพราะว่าวงจรเจ็ดสี่หนึ่งก็เป็นลักษณะนี้ครับเหมือนกันเลยแถวนี้เหมือนกันเลยนะครับมาต่างกันตรงไดนะครับตัวนี้ตรงไดนะครับแล้วก็ตัวต้านทานแถวนี้นะครับต่างกันเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ต่างกันค่าอุปกรณ์นะครับวงจรมันก็เหมือนกันอืมนะครับเดี๋ยวจัดไปนะครับทีนี้เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์พวกนี้มาใส่ใส่ใส่เข้าไปก็ดังเลยล่ะไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ ใส่เข้าไปดำเนินการไป อา ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยใส่เข้าไป สองศูนย์ห้าแปดใส่เข้าไป ที พี สี่หนึ่ง มันเบิดมันเบิด ใส่เข้าไปด้านนี้มีอยู่ ที พี สามสอง สี่สอง อะไรก็ว่ากันไปดัง